ถ้าไม่อยากล้มเหลวในการตลาดเครือข่ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าใจ 4 สิ่งนี้เลยนะครับ เมื่อ EP ก่อนๆหน้านี้นะฮะเราได้รู้แล้วนะครับว่าพลังทวีคูณเนี่ยคือสิ่งที่ควรทำให้เกิดขึ้นในการตลาดเครือข่ายนะครับแต่อาการล้มเหลวของนักขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและ 4 สิ่งที่เราจะคุยกันในวิดีโอนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะมันไม่ใช่แค่ควรหรือไม่ควรนะ แต่จำเป็นต้องทำหากต้องการสำเร็จในการตลาดเครือข่ายและมีรายได้แบบ Passive Income ไม่ว่าจะสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยก็ตามนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเส้นทางความสำเร็จของเราเนี่ยเหมือนกับการเดินทางนะครับจากกรุงเทพไปพักร้อนที่เชียงใหม่ โดยใช้รถเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ ฮะซึ่งกำหนดให้เชียงใหม่เนี่ยเปรียบเสมือนจุดสูงสุดของความสำเร็จในการตลาดเครือข่ายของเรานั่นเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเลือกยานพาหนะหรือเลือกรถยนต์ที่เราต้องการจะใช้ในการเดินทางก่อนแล้วเข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทรถครับนั่นก็คือการเริ่มต้นสมัครสมาชิกกับบริษัท MLM ที่เราต้องการนั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่มีใครสามารถสร้างรายได้มหาศาลในการตลาดเครือข่ายได้หากไม่ได้เริ่มต้นนะฮะ ซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไปอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันก็ว่ากันไปนะครับนั่นคือสิ่งแรกเริ่มต้นนะครับสิ่งที่2ที่เราจำเป็นต้องทำก็คือในขณะที่เราขับรถไปเนี่ยก็ต้องมีการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็มีน้ำมันเครื่องด้วยถูกไหมครับ ในระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนั่นก็เปรียบเสมือนการที่เราบริโภคสินค้านั่นเอง และสินค้าที่เหมาะสำหรับทำการตลาดเครือข่ายเนี่ยก็คือสินค้าที่ต้องมีการบริโภคซ้ำนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะ โดยทั่วไปแล้วสินค้าในการตลาดเครือข่ายเนี่ยต้องบอกว่ามีคุณภาพค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลไปกับการโฆษณาสินค้าหรือจ้างพรีเซนเตอร์ เพราะว่าใช้การตลาดแบบปากต่อปากอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็จะมีเงินส่วนนี้มาพัฒนาคุณภาพสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเนี่ยได้บริโภคสินค้าด้วยตัวเองเกิดความประทับใจ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการบริโภคซ้ำนะครับถ้าหากว่าเราจำเนื้อหาใน EP พลังทวีคูณได้เนี่ยเมื่อเรามีองค์กร 780 คน แค่แต่ละคนเนี่ยบริโภคซ้ำกันคนละเล็กคนละน้อยในแต่ละเดือน ก็เกิดยอดธุรกิจมหาศาลแล้วนะ ฮะและสิ่งที่3นะครับนั่นคือการเข้าเกียร์สูงนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในเกียร์สูงได้ทันทีตั้งแต่สตาร์ทรถ ทุกคนนะครับเริ่มต้นสตาร์ทรถที่เกียร์ว่าง และรถจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยหากเราไม่ออกจากเกียร์ว่างนะครับซึ่งการเข้าเกียร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการอุปถัมภ์องค์กรเข้าสู่การตลาดเครือข่ายนั่นเองนะครับเมื่อเราอุปถัมภ์องค์กรคนที่1เข้ามาได้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยอยู่ในเกียร์1แล้ว และเราควรอยู่ในเกียร์1 5 ครั้งกับคนจริงจังของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สอน5คนจริงจังของเราเนี่ยแหละครับให้เข้าเกียร์ได้โดยเริ่มจากสอนให้พวกเขาเนี่ยเข้าเกียร์1ให้ได้และอยู่ในเกียร์1 5 ครั้งเหมือนกับเราเลยนะครับก็จะผลักให้เราเนี่ยไปอยู่ที่เกียร์2หลังจากนั้นนะครับเราก็สอน5คนจริงจังของเราเนี่ยแหละให้สอน5คนจริงจังของเขาให้เข้าเกียร์ให้ได้5ครั้งเหมือนกันคนจริงจังของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่เกียร์2แล้ว และจะผลักให้เราไปอยู่ที่เกียร์3ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีองค์กรเกิดขึ้นใหม่เนี่ย125คนละ และเราเนี่ยก็ช่วย5คนจริงจังของเราเนี่ยแหละครับให้เขาอยู่ในเกียร์3ให้ได้ ก็จะผลักให้เราเนี่ยอยู่ในเกียร์4สังเกตนะครับว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยวิ่งได้อย่างนุ่มนวลเลย ขับสบายด้วยแล้วก็ใช้พลังงานน้อยด้วยนะครับและเมื่อองค์กรของเราเนี่ยอยู่ในเกียร์4เขาก็จะรับรู้ความรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับและนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องอยู่ในเกียร์สูงให้เร็วที่สุดและช่วยเหลือ5คนจริงจังของเราเนี่ยแหละครับให้อยู่ในเกียร์สูงด้วยเช่นกัน เมื่อ5คนจริงจังของเรานะอยู่ในเกียร์สูงหรือเกียร์4แล้วเนี่ยก็จะผลักให้เราไปอยู่ที่เกียร์ overdrive นะครับให้เรามองภาพง่ายๆเนี่ยการเข้าเกียร์สูงเนี่ยก็คือการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็นนั่นเองทำงานกับองค์กรลึกลงไป3ชั้นนะครับและสิ่งที่4นะครับนั่นคือการแบ่งปันสินค้าให้กับผู้คนที่เราพบเจอระหว่างการเดินทางนั่นเองอาจจะเป็นคนที่จะไปกับเราหรือคนแปลกหน้าก็ได้ เพราะเมื่อเขาได้มีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับสินค้าแล้วเนี่ยแล้วเขาต้องการที่จะบริโภคซ้ำครับเขาก็จะกลับมาหาเราแล้วก็เป็นเพื่อนเราในที่สุด ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะที่มีการขายเกิดขึ้น จาก4สิ่งนี้นะครับเราทำเพียงแค่3สิ่งแรกเนี่ยรถก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปถึงจุดหมายได้แล้วแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำสิ่งที่3หรือการเข้าเกียร์สูงเนี่ยแต่กลับไปเน้นทำสิ่งที่4คือการแบ่งปันสินค้าถึงขั้นบางคนนี่คือแบบเอาแต่ขายอย่างเดียวเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยรถก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า EP 1เนี่ยพลังทวีคูณ EP 2อาการล้มเหลวของนักขายและ EP 3 EP เนี้ย4สิ่งที่จำเป็นต้องทำยังไม่มี EP ไหนเลยนะที่บอกว่าคุณต้องออกไปขายเหมือนกับที่คน 95% เขาเข้าใจกันนะฮะ แต่เราจะเน้นย้ำในเรื่องของการแบ่งปันสินค้าครับให้กับเพื่อนๆให้กับญาติๆหรือให้คนแปลกหน้าด้วยก็ได้นะครับฉะนั้นครับเราไม่จำเป็นต้องมองหาคนที่อยากขายหรือขายเก่งเลยนะ แต่ให้เรามองหาคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่มสัก 20,000 บาทหรือ 50,000 บาทต่อเดือนโดยที่เขาไม่ต้องออกไปทำงานทุกวันน่ะ คุณคิดว่าคนแบบนี้มีไหม มีแน่นอนถูกไหมฮะ เราแค่ไปคุยกับคนเหล่านั้น เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยแหละครับ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจสักหน่อย ใช้เวลาในการฝึกฝน การพูดคุย การสอนเนื้อหาเกี่ยวกับ 10 Napkin นี้ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัท MLM ที่เรากำลังทำอยู่นั่นแหละนะครับ อาจจะฝึกฝนสัก 5 ครั้ง 10 ครั้ง หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นนะ แต่เนี่ยครับคือการสร้างรายได้ 60,000 บาท 70,000 บาท หรือหลักแสนต่อเดือนนะครับ คุณคิดว่าคุ้มค่าไหมล่ะกับการที่แบ่งเวลามา 5-10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยเพื่อที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างรายได้เพิ่ม สร้างฐานะทางการเงินให้ดีขึ้น สร้างความร่ำรวย สร้างรายได้แบบ passive income สร้างความสำเร็จในการตลาดเครือข่ายกับ 4 สิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับ 1 คือเริ่มต้นหรือสมัครสมาชิก 2 คือบริโภคสินค้าด้วยตัวเองนะครับ 3 คืออุปถัมภ์เป็นสอนเป็น และ 4 ก็คือการแบ่งปันสินค้านะครับ แล้วเราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนล่ะ ในการเริ่มต้น ในการฝึกอบรม ในการลงมือทำเกิดผลลัพธ์กระทั่งประสบความสำเร็จ EP หน้าห้ามพลาดนะครับ ทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตอิสระในแบบที่คุณกำหนดเองได้ใน EP ถัดไปกับหัวข้อที่ชื่อว่าขุดให้ลึกถึงชั้นหิน แล้วพบกันนะครับกับผมน้อย ST น้อย สวัสดีครับ